สวัสดีครับชวนชมนะครับหนึ่งในร้อยในแท็กซี่ปลดป้ายเลยนะครับคันนี้ ต้องเรียกว่าทำสุดจริงๆนะครับใครสนใจหารถทรงนี้รุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Altis ปี สองพันแปด ปรับโฉมเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับทำเต็มระบบนะครับคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับต้องเรียกได้ว่าตั้งแต่ผม เรียนรู้เรื่องแท็กซี่แล้วก็ ดูสภาพแท็กซี่มา คันนี้แหละครับคันแรกหนึ่งในร้อยผมยกให้เลยนะครับคือเล่นเอาชุดภายในรถบ้านใส่เข้าไปทั้งคันอย่างนี้นะครับนี่นะครับเป็นของรถบ้านนะครับ สวยมากเลยนะครับทำดีแล้วก็สีทำ สองเค นะครับทำทั้งระบบทำทั้งคันนะครับช่วงล่างเครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟทำหมดเลยนะครับสภาพภายในถือว่ารถบ้านดีๆนี่เองนะครับถ้าไม่บอกผมก็ดูไม่รู้นะครับว่านี่คือรถแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อน ใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับต้องเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสภาพนี้ถ้ารถบ้านปีนี้จะขายอยู่ประมาณ สามแสน ครับนี่นะครับ ดูดูก่อนนะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับสวยมากเลยลองชมดูนะครับผมยกให้เป็นหนึ่งในร้อยในแท็กซี่ปลดป้ายเลยนะครับ คันนี้ต้องถือว่าทุ่มทุนมหาศาลนะครับแต่ขายราคานี้ใครได้ไปนะครับคุ้มแน่นอนรายละเอียดอ่านเองนะครับผมไม่นำเสนอเพราะว่ามันเยอะทำไปทั้งคันถ้าจะถามว่าคือตรงไหนไม่ทำเท่านั้นแหละครับนี่เลยสวยงามมากนะครับถ้าใครมีทุนนะครับซื้อเลยครับสำหรับผมที่ไม่ซื้ออย่างเดียวคือไม่มีตังค์ครับนี่นะฮะ เรียกว่าครบเครื่องกุญแจรีโมทก็มีนะครับเขาแจ้งไว้ลองไปชมดูได้เลยสภาพถือว่าสวยมากนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ใครชอบสนใจครับไปทดลองขับไปตรวจสอบดูได้นะครับพาเพื่อนพาช่างไปได้เลยก็จะได้มั่นใจนะครับแต่เขาทำเต็มระบบขนาดนี้ถือว่าสุดใจแล้วครับสุดจริง สวยครับ ใครได้ไปก็คุ้มครับ